สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเก็บดอกมะละกอไปขายอีกแล้วนะคะ แล้วมันสวยมากเลย วันนี้มันจะดอกมันจะสวยมาก เป็นพวงเป็น ห้อยย้อยมาเต็มหมดเลยนะคะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ เป็นพวงยาวเลยนะคะ ดอกมะละกอของเรา มันขายได้ มันทำเงินได้ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาเก็บมัน มันจะสวยมากๆเลยโอ้ยจนไม่อยากจะเก็บอะเอาไว้ดูเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อีกหน่อยมันก็จะร่วงเนาะพอมันร่วงเราก็ไม่ได้เงินกับมัน ก็ต้องเก็บมันนะคะ วันนี้ก็เก็บผักอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน สุดท้ายก็คือดอกมะระกอค่ะ ดอกมะละกอ มันสวย นะคะ ถ้าเก็บผักโหมด้วย ผักโหมอย่างนี้นะคะ ก็ขายได้ค่ะ จนไม่มีผักจะขายแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันช่วงโควิดเนาะเขาไม่มีตลาดนัดไม่มีอะไรเงี้ย โอ้ผักเราก็ขายดีอยู่ที่บ้านนี่ก็ขายได้ ไม่ว่าอะไรทุกอย่าง ขแขนงกระหล่ำปีอะไรอย่างงี้โอ้ยไม่เหลือแล้วค่ะ ต้องรออีกบางคนเขาไม่ได้เนาะเขา บางคนก็ อะไรอะเอาเงินใส่ไว้เลยอย่างนี้นะคะ โอ้โห ช่วงนี้ จะขายดีใครว่า เศรษฐกิจไม่ดีแต่คนทำผักเนี่ย มันได้ทุกวันค่ะ ก็ดีใจนะคะ ถึงได้น้อยได้ทุกวัน ไม่ได้หลัก พันหลัก หมื่นอย่างคนอื่นเขา เราได้แค่หลักร้อยก็ดีใจแล้วค่ะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ไม่ได้อะไรเลย ตื่นเช้ามานี่เราก็ได้แล้วอะไรเงี้ยอย่างมะเขือพวงเนี่ยมันกำลังจะเริ่มดอกใหม่อีกแล้ว ตั้งเขาดอกใหม่อีกแล้ว เริ่มออกลูกออกดอก ใหม่เลยพอมันหมดรุ่นมันก็จะ ดอกมาใหม่อีก หมดรุ่นมันก็ดอกขึ้นมาใหม่อีก เราก็จะได้เงินกับมันทุกอย่าง ในสวนเนี้ย ขายได้ทุกอย่างค่ะ ไม่มีอะไรที่จะขายไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่ชอบที่สุดเดี๋ยวนี้ คือดอกมะละกอค่ะ เนี่ย และขายดีด้วยนะ ยิ่งมีเยอะ ยิ่งดีค่ะ แต่มันไม่ค่อยจะมีเยอะนะนานๆ ถ้าเก็บไปครั้งหนึ่งก็นานกว่าจะดอกมาอีกอย่างเงี้ย แต่มันก็จะขายดีมากๆเลย เขาจะเอาไปยำกัน ยำแล้วมันอร่อยอย่างเงี้ย แต่คนขายไม่เคยยำอย่างที่บอกนะคะ คนขายไม่เคยยำเลย มีเคยซื้อเข้ามากินค่ะ ซื้อมาลองกินดูครั้งหนึ่ง เออ มันก็อร่อยดีอย่างเงี้ย ผักกะเพราเราก็เยอะนะคะ แต่ไม่ได้ขายค่ะ เมื่อวานก็ตัดไปตะกร้าหนึ่ง โอ้ยผักกะเพราแถวนี้ เขาไม่ค่อยใช้ค่ะ แล้วก็อะไรอะแมงลัก อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยใช้นะคะ เราก็หว่านซะเยอะเลย อันนี้กะเพราแดงเป็นยาค่ะ ยาแก้ลมก็ได้ ใช้ เอาน้ำมันอะน้ำที่เราคั้นมันเนี่ย ใส่น้ำปูนใสแล้วก็ไปกวาดคอตอนเราไอก็ได้ค่ะ มันมีในสวนนี้เราจะทำทุกอย่างปลูกทุกอย่าง หน่อไม้ฝรั่งของเราต้นใหญ่มากๆ ตอนแรกมันมีเยอะนะคะ มี5-6ต้น แต่มันตายแล้งแต่ มันเหลืออยู่2-3ต้น 2-3กอว่างั้นเถอะ เนี่ยมันเป็นกอใหญ่แล้ว โอ้โห เราเหยียบอยู่นี่อีกกอ โอ้ยมันตายแล้วมันขึ้นมาใหม่เนี่ย ต้นหนึ่งก็ยังไปเหยียบมันอีกเนาะ น่าสงสารนี่ค่ะ เหยียบมันโอ้เดี๋ยวมันก็คงขึ้นใหม่ละค่ะ เพราะหญ้าก็รกรกตั้งแต่ฝนตกเนี่ย ทำเองก็ช้าเนาะ เอ้ามันมีอยู่นี่อีกกอหนึ่งค่ะ โอ้ กอนู้นจะใหญ่มากๆ โตแล้ว ให้เมล็ดมันหล่น แล้วมันขึ้นกันใหม่ เราก็จะได้พันธุ์ใหม่มาปลูกอีกค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จะเก็บดอกมะละกอก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงสวยๆ พวงสวยๆยาวๆเลย นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้ก็ถังน้ำหมักของเราค่ะ อันนี้คือน้ำหมักปลานะคะ ขี้ปลา ไส้ปลา หัวปลาเนี่ย เราเอามาหมักไว้อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เอาไว้รดต้นไม้ของเราค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เอาไว้ไม่ได้เลย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ